อ่ะฮะอ่ะฮะโยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ Ad of Addict เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ หก เมษายนแล้วนะครับผมก็เป็นที่แน่นอนว่าพี่จะนำมานั่งอัปเดต patch ให้ฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปเริ่มอัปเดต patch นะครับบอกเลยนะครับโอ้โหภาพพักหน้าจอนี่โหลดเกมมาเจอภาพนี้ก็คงจะรู้กันแล้วนะครับท่านผู้ชมว่านี่นะครับคือเหล่าบรรดานะครับแก๊งกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่า Crusader นั่นเองนะครับที่เป็นร่างของ Awake แล้วนะครับผมซึ่งสำหรับ patch นี้เนี่ยก็ Awake กันไปถึงสองตัวรวดเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับก็คือเซอินกับซีกนั่นเองนะครับผมตาซานี่น้องเนียนะน้องเนียนะครับมากับน้องกันดั้มตัวใหญ่เบิ่มเลยนะครับอันนี้ เจ เอส ปาด้านะครับอันนี้ก็น้องลูลินะเอ๊ะน่ารักจริงเลยนะครับผมโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงให้ยาวนานนะครับมาเข้าเรื่องรีวิวกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะกดเข้าเกมมาโอ้ยเจอหน้าเซอิน Awake นะฮะช่างมันแล้วไม่สน pop-up ปิดเข้ามาก่อนเอ้าโอ้โหมาโบกมือทำไมน้องเมย์นะฮะตัดภาพกลับมาที่ทีมที่ผมตั้งไว้เนี่ยนะครับผมเป็นเซอินกับซีกันเองนะครับที่ได้รับการนะครับปลุกพลังหรือว่า awake กันในสัปดาห์นี้นะครับผมสองตัวรวดเลยคุณผู้ชมนะครับโอ้โหบอกเลยกระเป๋าฉีกหน้าแหกกันไปทีเดียวนะฮะถึงกับทรัพยากรไม่พอกันเลยนะครับเอาเป็นว่า เรื่องหนึ่งก่อนที่ผมจะไปพูดถึงสองตัวนี้ awake นะครับเรื่องที่ใหญ่ไม่แพ้กันก็คือสำหรับ patch นี้นะครับทางเกมนะครับได้ขยายนะครับเลเวลสูงสุดนะครับของฮีโร่ทุกตัวในเกมเป็นเลเวล สี่สิบหก แล้วนั่นเองคุณผู้ชมนะครับถ้าสังเกตนะครับเข้ามาที่อันนี้ผมมารีวิวละช้าหน่อยนะครับวันนี้ถ้ามาสังเกตเนี่ยนะครับมาดูคนไทยสุดยอดกันเลยดีกว่านะฮะกดส่องเข้ามาดูจะเห็นว่านะครับเขาทำ สี่สิบหก ไปเยอะมากแล้วนะฮะดูดิคุณผู้ชมโอ้โห my god สุดยอดไปเลยนะครับผมยิ่งคนที่หนึ่งเนี่ยผมผมยอมเลยผมยอมใจเขาเลยอะนะฮะที่หนึ่งนี่คือเขาจะสี่สิบหกไปไหนวะทุกตัวเลยคุณผู้ชมดิสี่หก สี่หก สี่หกกล้าหาญสี่หกเล่นคนเดียวไหมนะครับผมสนิปปงสนิปเปอร์ทำสี่หกหมดแล้วอะเนี่ยพี่ซีก awake ก็มานะครับผม oh my god นะครับรินสี่สิบหกก็มาคายสี่สิบสี่ก็มีคือแบบจะดุไปไหนนะฮะก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ถ้าจะเป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะครับก็ฮีโร่ทุกตัวนะครับ limit break หรือว่าปลดล็อกเลเวลสูงสุดได้ถึงสี่สิบหกแล้วนะครับใครที่มีสี่สิบนะครับสามารถหามาอีกสามตัวนะฮะเพื่อทำการปลดล็อกเลเวลสูงสุดได้นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ตัว rare พวกตัวม่วงๆหรือว่าช่วงฉากฟ้าเนี่ยนะครับก็สามารถใช้พีน่านะครับ awake ขึ้นไปได้เช่นกันนะครับผมตัว collaboration ก็เช่นกันนะครับพวกอากุมาพวกแจมอะไรเงี้ยนะฮะก็ awake ขึ้นสี่สิบหกไม่ใช่ awake ขอโทษอัพเลเวลขึ้นสี่สิบหกได้หมดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยตัวธรรมดาเนี่ยใช้พีน่าได้ นะครับผมแต่พวกตัวสีฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะต้องใช้ตัวมันเองเท่านั้นอย่างเช่นป่าไทโอเป็นต้นนะครับผมโอเคอันนี้ก็เรื่องแรกผ่านไปเนาะนะครับเรามาดูนะครับการ awake ของสองตัวนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนนี่รอคอยกันมานานผมนี่แทบจะกรีดร้องเลยฮะเมื่อคืน stream อยู่นะครับก็นะฮะได้ พูดคุยแล้วก็คาดเดากันเล็กน้อยนะครับว่าน้องเซอินจะ awake หรือเปล่านะแล้วมาจริงว่ะคุณผู้ชมโอ้โหมาเร็วมากๆนะครับผมก่อนจะไปดู skill นะครับผมบอกเลยช่างมันนะครับ skill จะเป็นอะไรก็ตามผม awake ก่อนเลยอ้าวชิบหายติดในทีมแป๊บหนึ่งเอาออกทั้งหมดเลยไม่สนใจแล้วฮะเอาออกให้หมดนะฮะไหนอะไหนอะเซอินผมหายเซอินผมหายรวมถึงอาซีกด้วยเอาซีกออกก่อน อ่าโอเคนะครับผมอ้าวออกแล้วหายหมดเลยอะเดี๋ยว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 เอาพี่ซีกกลับมาก่อนพี่ซีกพี่ซีกอ่าพี่ซีกนี่น้องเซอินโอ้โหอยู่ข้างกันเลยว่ะคุณผู้ชมดีๆเอากลับมาแล้วนะฮะโอเคเราไป awake กันดีกว่านะครับเอ้า คนคนโง่นี่มันโง่จริงก็เขาบอกให้ถอดจากทีมแล้วผมจะเอาไปใส่ทีมทำไมวะไอ้บ้านะครับมาดูตัวแรกเซอิน awake นะครับโอ้ รอคอยเธอมาแสนนานกับเซอิน awake นะครับผมก็อ่าสำหรับการ awake นะครับใช้เป็นเลเวลสามสิบหกดาวนะครับบวกห้านะครับผมแล้วทำการจ่ายสามร้อยหินสำหรับตัวธรรมดานะครับแล้วก็จ่าย สามแสน ทองนะครับผมและสามารถดูรูปร่างนะครับและกดอ่าดู skill awake เนี่ยด้านขวาได้เลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมกด awake แล้วผมไม่สนใจแล้วฮะไปเลย เซอินลูกรักของพ่อ มาแล้วเร็วๆอย่าลีลาเสียเวลาคนเขารีบอยู่ เล่นรอมาตั้งแต่เซิร์ฟเกาหลีในที่สุดน้องนางโอ้ละน้อนวลนางเออโอ้โหดูแหมหลังแอบเซ็กซี่นะครับผมในที่สุดน้องนางก็ awake เรียบร้อยแล้วนะครับดีใจจุงเบยอ้าวของหลุดมาเลยชิบหาย อ๋อลืมลืมของมันหลุดอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยไปใส่คืนนะครับผมเอาผม awake ซีกไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะพี่ซีก อ่าดูโอ้โหเท่ไม่แพ้กัน Madness has no end นะครับผมดูดาบดาบซะก่อนดาบนี่อลังการงานสร้างกว่าเดิมนะครับแม้ว่าดาบซีกนะมันจะใหญ่อยู่แล้วนะครับดาบนี้โคตรเท่นะครับผมถึงแม้ว่า awake แล้วก็ตามนะครับก็ยังเป็น item สำหรับแก๊งนะฮะ Crusader อยู่เช่นเคยนะครับผมอ้าวโอ้โหของเต็มอีก มันได้ไหมเนี่ย โอเคไปเคลียร์ของมาแล้วนะครับแล้วก็กด awake ทันใดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเลยพี่ซีกกับพี่ซีกเถอะโอ้โหคนสวยย่อมมาคู่กับคนหล่อนะครับผมบอกเลยผมไม่ยอมให้พี่ซีกในน้องเซอินไม่หรอกเอ้ยมาแล้วพี่ซีกงอเท่ไม่แพ้กันนะครับผมนะนี่โอ้โหดูดาบดูอะไรซะก่อนนะครับโอ้โหไฟไหม้ขนาดนี้นี่มันดวงตาซารอนหรือเปล่านะฮะโอเคนะผมเสื้อผ้าหลุดลุ่ยมากๆนะครับผมเรียบร้อยนะครับทำการ awake ครบทั้งสองตัวอ้อของหลุดเหมือนกันนะครับผมนะโอเคอ้าวลืมลืมลืมเดี๋ยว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 โอ้โห awake แล้วก็ต้องใส่ทีมโชว์นิดนึงนะฮะนี่ดูดิเท่เนาะนะฮะเป็นชุดอ่าแก๊งที่มีชุดละไม้คล้ายคลึงกันนี่มาแล้วนะครับผมโอเคนะครับเราไปดู skill กันดีกว่านะครับว่า skill ของสองตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ awake ไปแล้วนะครับผมมาที่ Codex นะครับมาที่ Hero นะฮะมาที่ Crusader Quest ตรงนี้เลื่อนขึ้นมานะฮะเน่จะเห็นแล้วนะครับว่ามีสองตัวแรกคือเซอินกับซีกนะครับเข้ามาวันนี้พร้อมกันเลย นะครับผมโอเคนะครับมาดูรายละเอียด skill กันบ้างนะโอ้ยสวยจุงเบย จะดูอีกกี่ทีก็สวยสวยโอ้ดูหลังนี่สิหน้ารูปจังเลยนะครับไม่เอาไม่เอาช่างมันนะครับกลับมาดู skill กันนะฮะ passive นะครับผม massively increase นะครับ critical rate นะครับคือเซอินเนี่ยนะครับจะมี buff เนี่ยตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็คือเพิ่ม crit rate ให้ตนเองเนี่ยสูงมากๆนะครับนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ทำไมเซอินเนี่ยไม่ต้องใส่ของ crit เลยนะครับ crit rate เอยทั้งหลายเอยนะครับไม่ต้องใส่นะฮะทั้งอาวุธทั้งประดับเนี่ยไม่ต้องนะครับผม gem ก็ไม่ต้องนะฮะเพราะว่าเซอินเนี่ยมี passive เพิ่ม crit rate ให้ตัวเองสูงอยู่แล้วนะครับผมและนะครับเมื่อ awake เนี่ยได้ buff พิเศษมาก็คือนะฮะทนทานต่อ damage นะครับชนิดจำพวกเวทเนี่ยทั้งสิ้นสี่ turn ด้วยกันนะครับผมก็พวกมังกรเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับทำให้ตีเซอินไม่เข้าถึงสี่ turn กันเลยทีเดียวนะครับแทบจะอมตะกันเลยนะฮะมาดู skill active กันบ้างนะครับผมมาโอ้ยเท่จังเลยโฉมเอ่ยโฉมงามฉลามดวกฟาดปูกิเข้าไปครับอลามแทบปึกชักอุ้ยน้องปูกินะครับเจ้ายังเต้นได้อย่างไร skill ล่างนะครับผมตบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้านะครับผมและมีโอกาสติดนะครับ damage พิเศษห้าอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับติดอีกนะติดอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในโอกาสที่ต่ำมากนะครับก็หลายๆคนก็คงคุ้นชินแล้วแหละนะครับถ้าใครโชคดีเนี่ยก็จะติด damage ล่างคือจะแรงมากๆเลยนะครับผมดูดิ awake แล้ว effect skill เปลี่ยนเล็กน้อยโอ้โหนี่นี่เห็นไหมจะเป็นร่างแบบ ร่างอวตารร่างเงาร่างด้านมืดของเซอินเข้าไปพุ่งนะฮะนี่อันนี้คือจะไม่โดดไปสับเองแล้วนะเห็นไหมแต่เป็นร่างเงาเงาเข้าไปแทนนะผมดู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 ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ skill อ่า awake ของเซอินนะผมดูเห็นไหมจะมีเซอินที่เป็นหัวขาวกับหัวดำเป็นร่างคนกับร่างปีศาจนะฮะ Demon Unleash นะครับหรือว่าปลดปล่อยนะครับร่างมืดนั่นเองนะครับ Absorb and Utilize Demonic Power นะครับก็คือแก๊งของเนี้ยอ่า อะไรนะเขาเรียกว่านะ Crusader เนี่ยนะครับสามารถนะครับเรียนรู้การใช้พลังจากหินด้านมืดแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆเหมือนแบบร่างแปลงอะนะครับควบคุมได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมแปลงร่างนะครับเป็นด้านมืดทั้งสิ้นสี่ turn ด้วยกันนะครับผมและนะครับทำให้ Active Skill หรือว่า skill ล่างเนี่ยนะครับของเซอินเนี่ยได้รับ buff พิเศษเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูกันนะฮะและพิเศษเนี่ยเมื่ออยู่ใน Red Dungeon Mode ก็คืออ่าอยู่ในโหมดของการลงมังกรนะครับมังกรแดงเนี่ยนะครับจะช่วยเพิ่ม Critical Damage อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคุณผู้ชมนะครับผมคือตีแรงขึ้นอีกอ่ะอีกมากๆเลยคุณผู้ชมดีมากๆนะครับผมเนี่ย หมาแล้วฮะอือ ดูซับพลังด้านมืดว้า เอออ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูกันเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผมว่าเป็นด้านมืดเป็นไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปรีวิวมังกรไว้คลิปอื่นดีกว่านะฮะเมื่อทำการเปลี่ยนร่างมืดนะครับ skill นี้เนี่ยนะครับก็จะมี buff พิเศษอีกนะครับทำให้ติดการโจมตีพิเศษอีก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่ออยู่ในโหมดมังกรเช่นกันนะครับผมทำให้ skill อ่าตัวของฮีโร่เซอิน Awake เนี่ยนะครับเป็นตัวที่เหมาะกับการลงมังกรขั้นเทพเทพซ่านักล่ามังกรมากๆมากๆที่สุดในโลกเลยนะครับผมด้วยความที่ skill Awake เนี่ยเพิ่ม crit damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่อยู่ในโหมดนะครับล่ามังกรแดงนะครับและ skill active นะครับจะเพิ่มบรรทัดแดงขึ้นมาอีกข้างล่างนะครับเป็น damage พิเศษอีก หนึ่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเลยนะครับไม่มี low chance แล้วนะครับไม่มีโอกาสแล้วนะฮะติดแน่นอนคู่กับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฟาดเข้าไปให้หน้าแหกเลยนะครับในร่างมืดของเซอินนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเซอินนะครับเมื่อทำการ awake มาแบบนี้นะครับกลายเป็นนะฮะตัวล่ามังกรที่ประหยัดเวลาได้เร็วมากๆปกติเนี่ยคุณผู้ชมตีมังกรกันประมาณแบบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงใช่ไหมนะครับสำหรับมังกรที่เป็นอ่ามังกรแดงเก้าเก้าอะไรเงี้ยนะฮะตอนนี้เนี่ยใช้เซอินทีมเดียวนะครับ สี่ถึงห้า นาทีก็จบแล้วคุณผู้ชมนะครับผมคือมังกร เก้าเก้าศูนย์พันแน่นอนนะครับพี่ออฟบอกเลยนะครับดีมากๆแต่กระซิบหน่อยเหอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ย โดน nerf จากเกาหลีมาเยอะมากนะครับผมเกาหลีเนี่ยจะมีแบบอ่าการโจมตีตอนที่เป็นร่าง awake เนี่ยจะติดอ่า speed นะครับแล้วก็อ่าเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยครับตลอดทุกการโจมตีเลยนะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นอีกนะฮะมันมันเก่งกว่านี้แล้วก็ไอ damage พิเศษเนี่ยติดทุกโหมดเลยนะครับแต่เซอินเนี่ยโดน nerf มาเหลือแค่มังกรอย่างเดียวนะฮะทำให้ไม่แน่ใจว่าโหมดอื่นเนี่ยเซอินยังจะเทพซ่าอยู่หรือเปล่านะครับในร่างของ awake นี้นั่นเองนะครับก็ยังไงไปลองดูนะครับว่าเซอินนะครับกับจูปี้เนี่ยนะครับใครจะเทพซ่ากันในการล่า World Boss นะครับที่เหลือที่ไม่ใช่ไฮด้านะเพราะว่าไฮด้าเนี่ย sniper เอาไปกินแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคมาดูที่ซีกันต่อนะฮะ โง่ เท่เหมือนกันคุณผู้ชมนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ passive นะครับผม I got your back นะครับเป็น passive อันเดิมคือการ stun ให้เพื่อนหก turn นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครจำได้นะครับซีกเนี่ยมีสิ่งที่หายไปก็คือนะครับปกติเนี่ยซีกร่างหกดาวที่ยังไม่ awake เนี่ยจะมีเพิ่ม buff cri นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งทีมเลยนะครับตอนนี้เนี่ยหายไปแล้วโดนถอดเฉยเลยอ่ะเอองงว่ะคุณผู้ชมนะครับแทนที่มัน awake แล้วมันจะเก่งขึ้นมี buff เพิ่มขึ้นเปล่าอันนี้หายครับหายนะฮะงงเลยซึ่งมีผลเนี่ยต่อนะครับซีมอ่าซีมทีมซีกนะครับที่ใช้จำพวกจูปี้หรือ sniper เนี่ยจูปี้ไม่เท่าไหร่ sniper นี่อาการหนักเลยนะครับเพราะว่าจูปี้เอ้ยเพราะว่า sniper เนี่ยลงกับซีกเนี่ยนะครับมาได้รับผลบุญของการติด critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับคือตอนนี้ไม่มีแล้วงงเลยครับคุณผู้ชมงงเด้งงเด้นะฮะแต่นะครับยังมี buff พิเศษนะครับเมื่อซีก awake นะครับลงโหมด Castle Rush หรือว่าสงครามชิงปราสาทเนี่ยนะครับทุกการโจมตีของซีกนะครับโจมตีธรรมดาติด speed หรือเคาน์เตอร์นะครับจะทำการลด cooldown นะครับให้เพื่อนทั้งทีมถึงสิบห้าวิด้วยกันคุณผู้ชมนะครับคือดีงามอ่ะดีงามกว่าดีจิ้งอีกอ่ะนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับอยู่ในโหมดของ Castle Rush เท่านั้นนะครับผมก็คิดดูดิตีธรรมดาสองทีโชเชลดไปสามสิบวินะครับก็ในโหมดสงครามชิงปราสาทเนี่ยก็แน่นอนว่าลงกับคู่กับจูปี้อยู่แล้วนะครับทำให้จูปี้ยิงเอายิงเอาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับผมก็ มาแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าซีกเนี่ยใส่สอง speed นะครับผมใส่สอง speed นะไม่ต้องมา cri ไม่ต้องมาอะไรแล้วนะครับคุณผู้ชมนะโอเคไปดูนะครับรายละเอียดกันบ้างนะ โชยังคงโอ้โหแกว่งดาบซะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาขนาดนี้ตี cri จะเป็นยังไงเหวี่ยงเข้าไปป๊าบเข้าไปโอ้โหหน้าแหกปุกิบอกเขาแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ skill ล่างนะครับตบ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเป้าเหมือนเดิมนะครับผมและทำให้นะครับมอนได้รับ damage รุนแรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลาระยะเวลาสาม turn แต่นะครับแต่นะครับจริงๆแล้วมันแค่สอง turn เท่าเดิมนะครับเกมเขาแจ้งมาแล้วว่าเขาเขียนผิดนะครับเขาเขาโชว์เลขสามใช่ไหมไม่ใช่นะครับจริงๆมันแค่สอง turn เหมือนเดิมนะครับและที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมี remove buff ด้วยนะครับผมคือลบ buff ศัตรูที่ซีกไปโจมตีนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าวันจันทร์เนี่ยซีกลงสบายมากๆนะฮะเพราะว่ามันเอาไปลบโล่ลูดี้ได้นั่นเองคุณผู้ชมนี่โอ้โหพลังมันอลังการจังวะนะครับดาบก็เท่นี่มัน Eye of Sauron หรือเปล่า นะครับ skill บนนะครับผม Unseal เหมือนเดิมนะครับตบ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหนึ่งเป้านะฮะและยังการันตี critical อย่างแน่นอนด้วยคุณผู้ชมไปเลยอือ skill นี้โคตรแรงถ้าใครจำได้นะครับผมจะเป็นดาบอันใหญ่โอ้โหมาแล้วฟาดเข้าไปกลางกระบาลโอ้จะป้าบหมับเขาให้นะครับผมบอกเลยว่า นอกจาก passive ที่ช่วยนะครับทำให้ซีกเนี่ยไปใส่สอง speed เนี่ยอันนี้เนี่ยยังช่วยสนับสนุนด้วยเช่นกันคือมัน cri อยู่แล้วนะครับผมมัน cri แน่นอนนะครับไม่ต้องใส่ของ cri ให้มันมันก็ cri นะครับผมและคือ damage หกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเป็นตัว sup damage ที่ดีมากๆนะ skill Awake กันบ้างนะครับตบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับบนศัตรูหนึ่งตัวนะครับและยังไม่สน def และยังการันตี critical ด้วยคุณผู้ชมโคตรพ่อโคตรแม่แรงครับจะแรงไปไหนนะครับผมและนะฮะถ้าเกิดอยู่ในโหมด Castle Rush นะครับหรือว่าสงครามชิงปราสาทอีกเช่นกันเนี่ยนะฮะจะช่วยเพิ่ม Basic Attack Damage นะครับให้เพื่อนทั้งทีมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาอีกสี่ turn คุณผู้ชมโคตรดีดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผม ulti แล้วนอกจากตีแรงตีเดี่ยวแรงแล้วเนี่ยนะครับยังเพิ่มช่วยให้ทีมตีแรงขึ้นอีกด้วยนะฮะเป็น skill นี้ว้าวนี่เป็นดวงตามังกรเทพป่ะนะครับมังกรหรือเปล่าไม่ใช่ตอบเลยว่าคือซีกันเองนะฮะ ก็เป็นคล้ายๆแบบร่างมืดเหมือนกันนะนะเหมือนเซอินนะนะที่ทุกคนเนี่ยสามารถควบคุมพลังได้แล้วนะครับพลังของด้านมืดเนี่ยก็เนี่ยอาซีก็ปกปิดอยู่ภายใต้หน้ากากนะครับดวงตานะครับด้านซ้ายของเขาตรงนี้นี่แหละนะครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคนี่ก็คือซีก Awake นะครับที่ถึงแม้ว่า buff critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทีมจะหายไปนะครับผมแต่ก็ทำให้มันดูเป็นตัวที่นะครับน่าเอาไปลงในโหมดของ Castle Rush หรือว่าสงครามชิงปราสาทมากๆนะครับนอกจากมีตีติด speed counter นะครับอ่าหรือว่าตีธรรมดาแล้วเนี่ยลด cooldown ให้เพื่อนสิบห้าวิแล้วนะครับ skill ที่เหลือเนี่ย ยังเน้นในการทำ damage นะครับไม่ว่าจะเป็นการันตี cri ถึงสอง skill ก็ตามนะครับผม skill Awake ยังทำให้เพื่อนตีแรงขึ้นอีกด้วยนะครับผมโอเคอันนี้นะครับก็เป็นฮีโร่ Awake สองตัวใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับก็คือน้องเซอินจูฮูนะครับแล้วก็พี่ซีกันเองนะครับผมสองตัวนี้ก็อธิบาย skill เรียบร้อยนะครับผมสรุปง่ายๆก็คือเซอินเนี่ยเป็นตัวเทพเจ้าเทพซ่าล่ามังกรแน่นอนนะครับผมสามารถตบมังกรเก้าเก้าลงได้นะฮะภายในประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเท่านั้นนะครับผมพี่ซีก็นะครับยังคงใช้ทุกที่เหมือนเดิมนะครับแต่จะเก่งขึ้นมากๆๆๆนะครับในโหมดของสงครามชิงปราสาทนั่นเองคุณผู้ชมนะครับผมโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นนะครับรายละเอียด skill เนาะที่พี่ออฟวิเคราะห์ไว้เบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวพี่ออฟจะนำทั้งสองตัวนี้มารีวิวนะครับในคลิปถัดไปแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้อัปเดต patch กันก่อนเนาะนะฮะยังมีกิจกรรมด้วยนะครับผมกิจกรรมนะฮะ Awake Sein นะครับหรือ Seek เนี่ย Awake เนี่ยอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับผมจะได้ใบสุ่มฮีโร่หกดาวนะครับหนึ่งใบนะครับผมระยะเวลากิจกรรมนี้ทั้งสิ้นสามสัปดาห์นะครับผมแจกสัปดาห์ถัดไปนะครับหลังจากที่คุณ Awake นั่นเองนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยผม Awake แล้วใช่ไหมพฤหัสหน้าผมได้เลยนะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับมันยังไม่จบแค่นี้นะครับผม Awake มาแล้วนะครับหล่อสวยขนาดนี้ไม่วายนะครับมี costume มาให้กันเลยทีเดียว Exclusive กันเลยนะครับผมแต่บอกเลยนะผมเป็น เอฟ ซี นะครับเซอินที่เป็นชุดเนี้ยมากมากมากๆเลยนะครับผมผมขาวแล้วชุดก็สวยดูหลังนี่สิโอ้ยขาวจั๊วน่าสัมผัสเหลือเกินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้นะครับผมนี่คือชุด Awake นะครับชุดแรกของเซอินในเซิร์ฟบ้านเรานั่นเองนะครับก็เป็นชุดที่ผมว่าฮอตฮิตติดตลาดมากๆนะครับในเซิร์ฟเกาหลีผมก็ใช้ชุดนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าซื้อสิครับรออะไรนะฮะ เออสายเปย์แบบผมนะครับใส่ด้วยนี่เรียบร้อยนะครับไม่ Awake ใส่ไม่ได้นะครับชุดนี้นะฮะเป็นชุดของ Awake เท่านั้นนะครับผมนี่จะมีป้ายม่วงๆเขียนว่า Awakened Costume นั่นเองนะครับผมนี่น่ารักเนาะนะครับชุด Early Spring Fragrance นะครับโอ้ชุดดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะนะครับฤดูใบไม้ผลิอะไรอย่างงี้นะฮะยังไม่พอนะครับผมเซอินสวยคนเดียวไม่ได้พี่ซิกบอกไม่ยอมน้อยหน้าขอหล่อหน่อยดีกว่านะครับผมนี่ชุดนี้นะครับโอ้ General Black Bull นะครับเป็นขุนพลวัวดำกระทิงดำกระทิงดุกระทิงแดงตะลึงตึงโป๊ะนะครับผมก็ซื้อเช่นกันนะครับรออะไรเน่ซื้อแล้วก็ใส่เลย เท่เนาะนะฮะ แต่สำหรับหลายคนเนี่ยที่ชอบชุด Awake ที่เพิ่งเคยอ่าเห็นชุด Awake ครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะชอบชุด Awake ก็สามารถปิดนะครับการแสดงผลตรงนี้ได้นะครับก็เท่เหมือนกันนะครับผมแต่ผมเห็นมาเบื่อแล้วนะครับผมขอใส่ชุดแล้วกันนะไหนๆก็ซื้อมาแล้ว <laughs> เพิ่ม stat ด้วยนะครับผมโอเคเปิดขายทั้งสิ้นนะครับผมเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับผมก็ใครที่นะฮะไม่ได้ซื้อก็จะซื้อไม่ได้แล้วนะฮะเออครับผมต้องไปลองดูดีๆนะเอ๊ะเขาบอกว่าสองสัปดาห์แต่ว่าผมไม่รู้แฮะว่ามันจะ ถอดออกหรือเปล่านะครับผมเออปกติมันจะขึ้น limited time sale นะครับผมไม่รู้นะลองดูแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะว่ามันจะขายสองสัปดาห์นี้แล้วหาซื้อไม่ได้อีกหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้น exclusive อ่ะมันควรจะเป็นสองสัปดาห์แบบจำกัดเวลาเนาะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็จดมาประมาณนี้นะฮะเอาว่ารีบๆซื้อเหอะนะครับไม่รู้ว่าหายไหมเดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแทนแล้วกันนะครับผมโอเคสุดท้ายนะครับในเรื่องของเซอินกับซิก Awake เนี่ยนะครับนี่ใส่ชุดแล้วสวยไหมงอนะฮะด้านขวาจะเห็นว่ามี Crusader Quest นะครับเนี่ยเป็น quest พิเศษนะครับที่นะผมว่าตอนนี้ทางเกมเนี่ยเขาพยายามจะหาเรื่องแจกของเราอะเนาะนะครับผมก็เขาเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่นะครับเป็น quest ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ช่วงของ Street Fighter นะครับผมก็มี quest ของริว quest ของชุนหลีถูกไหมตอนนี้เนี่ยก็มี quest ของอ่าเซอินกับซีกนะครับเป็น Crusader Mission นะครับผมมีทั้งสิ้นเจ็ด quest อ่าแปด quest ด้วยกันนะครับผมทำเสร็จ mission ไหนนะครับก็รับรางวัลไปได้เลยนะครับผมอันดับแรก skill อ่า quest ที่หนึ่ง ลงมังกรสามครั้งนะครับผมจะได้รับเซอินกันไปเลยฟรีๆหกดาวคุณผู้ชมผมกดติครับรออะไรเออ
Target
ได้กันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมก็ไป limit break แน่นอน นะครับผม Fight in Castle Rush นะครับอ่าสู้สงครามชิงปราสาทสองครั้งนะฮะได้ซีก Awake เอ้ยพูดผิดขอโทษซีกธรรมดาไปเลยหนึ่งตัวหกดาวนะครับผม quest ที่สามนะครับลงผจญภัยห้าสิบครั้งได้อุปกรณ์ Seven Knights นะครับผมหนึ่งชิ้นหกดาวด้วยนะฮะภารกิจที่สี่ Arena ยี่สิบห้าครั้งได้นะครับเป็นเหมือนกันเลยนะฮะอุปกรณ์ Seven Knights หนึ่งชิ้นนะครับผมหกดาวนะฮะภารกิจที่ห้าสู้ World Boss สี่ครั้งได้ใบธาตุเลือกได้สี่ดาวภารกิจที่หกนะครับอ่า check in guild ห้าครั้งนะครับได้ใบสุ่มฮีโร่หกดาวหนึ่งใบนะครับภารกิจที่เจ็ดนะฮะลง Special Dungeon หรือว่าดันฟ้าเนี่ยสิบครั้งนะครับจะได้ใบสุ่มหรือเลือกไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วผมดูในเว็บมาไม่หมดนะฮะ ในหน้านี้มันดันเขียนฮีโร่เฉยๆนะครับก็คิดว่าเป็นสุ่มนะไม่รู้ไม่รู้นะครับจำไม่ได้เอาเป็นว่าอันไหนที่ผมดูมาไม่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวผมอ่าคอมเมนต์แปะไปให้ใต้คลิปแล้วกันนะอันนี้เป็น หก ดาว quest ที่ เจ็ด เป็น ห้า ดาวนะครับและ quest ที่ แปด นะครับก็ลงเป็น Daily Dungeon นะครับหรือว่าดันประจำวันเนี่ยนะฮะก็อ่าได้เป็นธาตุนะครับผม สี่ ดาวนะฮะแบบเลือกได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะอันนี้ Special Dungeon เนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นดันพวกเค้กนะขอโทษทีนะครับเป็นเค้กเป็นคริสตัลอะไรพวกเนี้ยนะครับผมแปดเนี่ยจะเป็นดันประจำวันที่เป็นธาตุเนาะเงินอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็น Crusader Mission ที่เข้ามาพร้อมกับแก๊ง Awake สองตัวนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เรื่องใหญ่เนี่ยครบลงแล้วหมดแค่นี้นะครับเราไปดูรายละเอียดปลีกย่อยกันบ้างนะครับผมยังมีอะไรน่าสนใจอีกนะฮะกิจกรรมนะครับผมได้รับนะครับ โอ อี เอ็ม หรือว่าจักรพรรดิยุคก่อนกันไปเลยฟรีๆนะครับเมื่อทำการ Summon Shop เข้ามาตรงนี้นะครับผมทาดาขึ้นมาเนี่ย สังเกตดูจะมีเขียนว่า Hero Event นะครับตรงนี้เลยคุณผู้ชมนะครับผม ongoing ด้วยนะครับถามว่าพี่ออฟนี่คืออะไรนะครับผมมีรูปเทโอกับคาม่าด้วยนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้คือกิจกรรมนะครับการเปิดแพ็คนะครับสองร้อยห้าสิบ บี้แบบสิบบวกหนึ่งใบนะครับผมแล้วเทโอกับคาม่าเกี่ยวอะไรนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับเปิดแยกกันนะซ้ายซ้ายหนึ่งอันขวาหนึ่งอันเนี่ยนะครับแยกกันนะนะครับ ในแต่ละอันเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเปิดครบห้าสิบตัวหรือเปิดครบห้าแพ็คนะครับแพ็คที่ห้าของแต่ละอันนะครับผมจะได้รับแทโอและหรือคาม่ากันไปเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นผมบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้อ่าแทโอมากเลยนะครับอยากเอามาทำสี่สิบหกนะฮะผมกดแพ็คเนี้ยนะครับห้าครั้งนะครับแล้วแพ็คที่ห้าเนี่ยจะต้องออกแทโอแน่นอนนะครับ อ่าเช่นเดียวกันกับแพ็คขวามือนะครับผมถ้าอยากได้คาม่านะครับก็สามารถกดได้นะครับแพ็คที่ห้าจะเป็นการันตีคาม่าแน่นอนนะครับผมมีข้อแม้อยู่สองอย่างนะครับหนึ่งนะครับแพ็คสองอันนี้นะครับเป็นแพ็คสิบบวกหนึ่งใบก็จริงแต่นะครับจะไม่มีการันตีใบทองสามใบขั้นต่ำแล้วนะครับผมมันไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้จะเป็นฮีโร่อันนี้มีเหมือนเดิมนะแต่กิจกรรมเนี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมดวงซวยจริงอะออกใบทองใบกลางใบเดียวนะเว้ยเออนะฮะบอกเลยไม่ได้การันตีใบทองขั้นต่ำสามใบนะจ๊ะนะครับอีกอันนึงนะครับข้อสองก็คือนะครับอันนี้เนี่ยนะฮะจะเอ่อ ไม่นับ rate ด้วยเออนะครับผม rate เป็นอ่าพวกคายคิริเอลพวกเนี้ยไม่นับนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเหมือนแบบเราวัดดวงเพียวๆนะครับไม่มีเรื่องเวลาของ rate เข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเปิดเอาเทโอคาม่าเนี่ยนะครับไม่ต้องหวัง rate ไม่ต้องรอเวลา rate นะครับเปิดตอนไหนก็ได้นะครับผมโอเคนะนะฮะแพ็คที่ห้านะครับผมได้แน่นอนสองตัวนี้แยกกันนะครับหวังว่าจะเข้าใจเนาะนะครับเปิดขายทั้งสิ้นสองสัปดาห์ด้วยกันนั่นเองคุณผู้ชมใครที่หาอยู่ก็กดกันเถอะนะครับจะได้ไม่ต้องนะครับวาวุ่นวุ่นวายนะว่าฉันอยากได้ไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรอีกนะแพ็กเกจเติมเงินนะครับผมยังไม่จบนะฮะในเรื่องของจักรพรรดิเมื่อกี้เนี่ย เป็นอดีตจักรพรรดิแทโอกับคายเฮ้ยแทโอกับคาม่านะครับผมยังมีจักรพรรดิยุคปัจจุบันนะครับที่ให้เรานะครับได้รับกันไปเลยฟรีๆถ้าคุณเติมเงินแพ็กเกจนี้นะครับผมเติมปุ๊บได้ใบเลือกใบนี้กันไปเลยนะครับบอกเลยว่ามีแค่จักรพรรดิรุ่นนี้เท่านั้นนะครับรินแทโอเออเรียบริน ลิโป้ เอส แล้วก็หงอคงนะครับผมไม่มีอดีตจักรพรรดิเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับใครที่เติมเงินมาแล้วจะกดหาเทโอ กดเอาคาย กดเอาคาม่าไม่มีนะครับมีแค่สี่ตัวนี้นะครับใครที่กำลังหารินหรือหาตัวอื่นอยู่เนี่ยสามารถเติมเงินแล้วก็รับใบเลือกกันไปได้เลยนั่นเองคุณผู้ชมนะครับรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยจะขายนะหนึ่งอาทิตย์นะครับผมนะประมาณนี้โอเคนะครับยังไม่หมดนะครับในแพ็กเกจเติมเงินนะครับยังมีกล่องเมย์สุดคุ้มกลับมาแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เล่นเกม Seven Knights มาเกือบสองปีแล้วนะครับผมผมบอกแล้วผมเติมกล่องนี้ไม่เคยขาดนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคความเทพส่วนตัวที่ผมแนะนำทุกคนให้เติมเหอะนะครับผมคิดว่าเป็นค่า airtime นะฮะเติมกล่องบนเนี่ยโคตรคุ้ม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ruby หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับราคาเท่านี้เนี่ยถูกมากๆนะครับผมเช่นเคยนะครับพี่อ๊อฟก็รับเติมเงินนะครับกล่องนี้นะมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไอ ดี แล้วครับผมสามารถติดต่อพี่อ๊อฟที่เพจได้นะครับเดี๋ยวให้รายละเอียดไว้ในใต้คลิปแล้วกันนะครับผมก็ยินดีให้บริการรับเติมเงินแพ็กเกม Seven Knights ทุกแพ็กเลยนะครับบริการมาเกือบสองปีแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อย ไอ ดี นะครับเครดิตแน่นแน่นอนนะครับกับพี่อ๊อฟนั่นเองสนใจติดต่อทักหลังไมค์มาได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเรื่องต่อไปอะไรอีกนะครับยังมีเรื่องของการลดราคาโทปาสด้วยนะฮะนี่เมื่อกี้เซอินที่ได้มานี่อย่างเช่นนะครับผมตอนนี้เนี่ยมันลดในการถอดของอยู่คุณผู้ชม อ่าอย่างเช่นผมบอกว่าเฮ้ยเพิ่ง awake เซอินมานะครับผมอยากให้เซอินใส่ประดับนะครับอ่า crit damage มากแต่ว่า crit damage ไม่พอนะครับผมเขาจะลดอยู่นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะครับอ่าปกติถอดพวกประดับหรือ gem เนี่ยจะเสีย สิบ บี้ใช่ไหมนะครับมันจะลดเหลือเพียง ห้า บี้เท่านั้นเออขอโทษโทปาร์โทเรียบโทปาร์โทปาร์เออนะครับเอาง่ายๆคือมันเป็นกิจกรรมนะครับลดโทปาร์ในการถอดของเห็นไหมจาก สิบ เหลือ ห้า ผมก็สามารถถอดได้สบายใจอ้าวชิบหาย <laughs> นะครับผมของเต็มซะอย่างนั้นนะฮะก็สามารถถอดได้นะครับเนี่ยเห็นไหมจากพวก สิบ เนี่ยเห็นไหมเหลือ ห้า หมดเลยนะครับแล้วถ้าเป็นของ Awake เนี่ยนะครับปกติเนี่ยมันเป็น ยี่สิบห้า ใช่ไหมนะครับเหลือเพียง สิบห้า เท่านั้นนะครับก็ใครที่กำลังหาของย้ายเนี่ยนะครับช่วงนี้ผมว่าคุ้มสุดแล้วนะครับเพราะว่าระบบเกาหลีเนี่ยมันยังไม่ได้เข้ามานะครับที่เป็นถอดฟรี สิบ ครั้งต่อเดือนอะไรประมาณนี้นะครับก็ใครที่ กำลังหาจังหวะย้ายของ Awake เนี่ยก็จุดนี้ผมว่าดีแล้วนะครับประหยัดโทปาได้เยอะมากๆนะครับผมนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเช่นกันนะครับผมรวมถึงนะครับยังลดนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ โควต้าในการซื้อของนะครับใน Summon Shop นั่นเองนะครับที่ เข้ามาที่ Common ตรงนี้
Oh my, you need some new items.
ร้านโทปานะครับก็ทำการ reset แทบจะทั้งหมดแล้วนะครับอันนี้ผมเพิ่งซื้อนะฮะเพื่อเอามา Awake Seek นี่แหละนะฮะก็ใครที่นะครับเข้าไปซื้อของมานะครับจะเป็น สาม ตัวก็คือเป็นฟีน่าลีอาแล้วก็หิน Awake นะครับใครที่เคยซื้อเนี่ยประจำเดือนเนี่ยนะครับก็มัน reset เหลือศูนย์เลยถึงสามารถซื้อได้ใหม่เลยนะครับผมด้วยการใช้จ่ายโทปาตรงนี้นั่นเองนะครับอย่าลืมนะที่พี่ออฟเห็นสามสามหรือพี่ออฟเพิ่งซื้อนะครับผมเออเอามา Awake Seek ให้ดูกันนี่แหละนะครับผมโอเคนะครับมีอะไรอีกนะฮะ cashback นะครับผมเป็นกิจกรรมในตอนนี้นะครับยิ่งเติมยิ่งได้เพิ่มนะฮะดูหน่อยว่า Cashback Cashback Cash Cashback ไหนอะนี่ไง นี่ไง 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 cashback นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมนะครับเติมแพ็กเกจนะครับ Ruby ตามนี้นะครับจะได้เบิ้ลไปอีกนะ อย่างเช่น คุณผู้ชมเติม สี่ร้อย B จะได้เบิ้ลไปอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ สิบห้า ปาร์ตนะฮะ ถ้าผู้ชมเติมแพ็กใหญ่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย B เนี่ยก็จะได้เพิ่มไปอีก ห้าร้อยห้าสิบ กับ ห้าสิบ ปาร์ตเลยทีเดียวนะครับผมก็ หนึ่ง สัปดาห์นะครับยิ่งเติมยิ่งได้เพิ่มนั่นเองนะครับแพ็กเกจตามนี้เลยรายละเอียดตามนี้เป๊ะๆเลยนะครับผมโอเค ฮีโร่ rate เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะนะครับจะเป็น rate ของนะครับพี่ไคลพี่ไคลเลยน้องคริดิเอลนะครับผมฮีโร่ธรรมดาจะเป็นเซอินกับซีกนะฮะแล้วก็สัตว์เลี้ยงจะวนมาเป็นเดลโลแล้วนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ มีอะไรอีกนะครับ buff มังกร Awake เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิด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  buff มังกร Awake นะครับผมเข้ามาตรงนี้นะฮะแน่ ตอนนี้เป็นยูชินนะครับไปอีก สอง วันนะครับแล้วก็วันที่ แปดถึงเก้านะครับจะเป็นเบลิก้า สิบถึงสิบสอง เมษายนเป็นกวนอู สิบสามถึงสิบห้า เป็นพีดำแล้วก็ สิบหก เป็นวิกตอเรียนั่นเองคุณผู้ชมนะครับผมต่อกันที่ b a l i s Guild War นะครับผมโหยังดูเดือดกันทีเดียว ผมคิดว่าใกล้จะหมดซีซั่นแล้วนะครับผมก็น่าจะอีกไม่นานนะครับประมาณ สอง สัปดาห์ ผมเดานะผมเดานะครับผมประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วกันนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับก็มี Guild War แบลิสเข้ามาอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าชิบหายแน่นอนนะครับผมทีม speed หายไป สาม เลยนะครับผมก็คือน้องรินค่าหารแล้วก็อลิเซียนะครับผมส่วนทีมอ่าทีมถึกเนี่ยก็โดนแบนน้องคารินไปเพียงตัวเดียวนะครับจริงๆกล้าหาญใช้ สอง ทีมนั่นแหละนะฮะแต่ว่า ฝั่ง speed เนี่ยเจ็บมากกว่านะครับผมโอเคนี่ก็คือแบลิสกิววอลก็น่าจะเป็นท้ายๆของซีซั่นเจ็ดแล้วเนาะอย่าลืมไปเปลี่ยนทีมกันด้วยนะครับผมแบนอย่างนี้ฆ่ากูเถอะนะโหดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มียังมีอ่าในเรื่องของการเพิ่มเนื้อเรื่องนะครับผมในบทที่ แปด เข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวนะมันเข้าเข้าตรงไหนวะผมลืมคุณผู้ชมเอ่อ codex เหรอใช่ไหม ไม่ใช่ เนื้อเรื่องดูตรงไหนอะผมลืมไปแล้วอะเนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเข้ามาที่ตรงนี้ story เออนะครับนี่เพิ่มบทที่ แปด เข้ามานะครับ Bouquet of the Dead นะครับผมนี่มาดูหน่อยได้ไหม นี่เป็นฉากที่นะครับปาสคาลกำลังดุ นะครับผมนะพวก
Please calm down, Your Imperial Highness.
เหล่า จักรพรรดิทั้ง สี่ คนนะครับ ผม
Now that all the four lords are here,
น่าจะเป็นช่วงที่เปิดตัวนะ ฮะ
taking care of the Seven Knights
อันนี้เหมือนแบบ
easy.
ปล่อย Seven Knights หลุดมือไปได้ยังไงนะครับผมก็บอกรินก็บอกว่าพวกมันเนี่ยไม่ง่ายเลยที่จับไว้นะฮะนี่ นี่นะครับก็กำลังแย่งชิงพลังแห่งการทำลายล้างกันอยู่นะฮะตั้งแต่ยุคที่หิน Awake ยังไม่มานะครับผมนี่คือไปเจียวเป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมแล้วนะ <laughs> เป็นตัวร้ายนะครับผมเป็นตัวที่ล่อลวงนะครับให้ทุกคนเนี่ยแตกแยกกันนะครับ ไปเลียแข้งเลียขานะครับจักรพรรดิปาสคาวอย่างดิบดีเลยนะฮะ แหมช่างน่าสมเพชจริงๆ มีความดุเดือดนะครับเล็กน้อย ฉันจะมาล้มเหลวตรงนี้ไม่ได้หรอก มันต้องเป็นไปอย่างราบรื่นแน่ๆเลย ถ้าเรานะครับยังจัดการอยู่แบบนี้นะฮะ เจ้าทำดีมาก ไปเจียว ตัดภาพกลับมาที่นะครับเดลลอนนะครับกลับไปฟัดไม่ใช่ชื่อเลยวะลูดี้เออไอ้บ้าเนี่ย มาแล้วนะครับผมส่งจักรพรรดิทั้งสี่มาจัดการ
Welcome, Seven Knights.
Seven Knights นะครับผมเพราะว่าแก๊งนี้มันจะมาขัด ขวางนะครับ
This banquet was prepared by the Four Lords.
การ ใช้พลังนะครับแห่งการทำลายล้างหรือว่าอีหิน awake สีม่วงเนี่ยนะฮะซึ่งปาสคาวเนี่ยเขาอยากใช้นะครับผมก็ทำให้สี่เนี่ยมาขัดขวางกันนะครับผมโอ้ผมพากแทนเลยเนี่ย
I am Rin
เนี่ยฮะลินเพิ่งมา
of the Imperial Royal Guard.
นะครับนี่รินนะครับเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดินั่นเองนะฮะ อ่าก็ฟัดกันละ
Well,
โอ้เมื่อกี้มีเสียงมังกรด้วย
let the banquet begin.
นี่ Let the banquet begin นะฮะ เรียบร้อยแล้วก็เป็นการต่อสู้กันนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อที่ อี พี เก้า นะครับก็เนื้อเรื่องบอกเลยว่าใกล้สมบูรณ์มากๆแล้วนะครับผมคุณผู้ชมใครที่ติดตามเนื้อเรื่องเนี่ยสามารถมาดูกันได้นะฮะแล้วก็มีอะไรอีกเนาะนะครับอ้อสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของนะครับเขาตอนนี้นะครับเพิ่มจากอ่าโอกาสการเจอนะครับ mimic หรือว่าหีบม่วงตาม map ผจญภัยนะครับและจะมีโอกาส drop ได้ฟีน่าหรือว่าตัวผีเสื้อที่ใช้ limit break เนี่ยนะครับผมกันไปเลย ไอ ดี ละหนึ่งตัวนะครับเต็มที่นะใครที่โชคดีนะครับเจอปุ๊บนะครับแล้วมัน drop เนี่ยก็สามารถได้รับฟีน่ากันไปเลยฟรีๆนะครับ ไอ ดี ละหนึ่งตัวนะใครที่ลงแล้วหุ้ยตกใจอยู่ดีได้แล้วนะครับก็บอกเลยว่ามันได้ตัวเดียวนะครับก็คือคุณได้ครบแล้วนะครับผมถือว่าเป็นอ่าเป็นการแจกและกันที่ ตอนนี้เนี่ย ทางเกมเขาทำสี่หกได้นะครับกลัวว่าจะ limit break กันไม่ทันเนาะนะครับผมอะไรอีกนะก็หมดแล้วนะครับหมดกิจกรรมห้าร้อยวันนะครับหมดกิจกรรม Street Fighter นะครับหมดกิจกรรมการสุ่ม gem นะครับผม gem ตัวโฟลอดนะครับแล้วก็จบกิจกรรม April Fool's Day นั่นเองนะครับเทโอก็รู้สึกจะไม่ได้ขาอ่อนแล้วใช่ป่ะเนี่ยขอดูหน่อย เนี่ยหมดแล้วนะครับใครที่คิดถึงเทโอขาอ่อนก็บอกเลยนะครับบ๊ายบายนะฮะลาก่อยกลับมาเป็นป่าคนเดิมแล้วนั่นเองนะฮะเกมมันตลกดีเนาะนะครับโอเคก็จบเรียบร้อยนะครับใครที่ตอนนี้ก็ดูพี่อ๊อฟอยู่เสร็จแล้วปุ๊บก็อย่าลืมไปทำสี่หกกันเยอะๆนะฮะบอกเลยพี่อ๊อฟทำน้องรินอยู่นะครับเน่มาและสองตัวนะครับผมเดี๋ยวเจอกันน้องรินสี่หกเป่าหน้าแหกแน่นอนบอกเลยตอนนี้นะครับเด็กนี่หมุนไม่ทันแล้วนะครับผมเงินทองของมีค่านี่ร่อยหรอมากๆนะครับเนี่ยสี่สองแล้วเดี๋ยวจัดสี่สิบ สี่สิบหกแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว patch ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็วันนี้มาช้าต้องขออภัยมากๆพอดีพี่อ๊อฟติดภารกิจธุระชีวิตเยอะนะครับแก่แล้วทำงานแล้วนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมนะจะยังคงติดตามกันแล้วก็ได้รับความสนุกสนานนะครับในการรับชมคลิปพี่อ๊อฟกันอีกเช่นเคยนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่อ๊อฟด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันๆนะจากเกม Seven Knights นะครับและเกมอื่นๆได้ อาร์ โอ วี เอยอะไรเอยนะครับได้ใน Channel Adopt ที วี นะครับอยู่กับพี่อ๊อฟคนนี้คนเดิมนั่นเองนะครับก็ยังไงเนี่ยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมไปเก็บเซอินกับซีสี่สิบหกแล้วครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า
Madness has no end.